น้องมะลิ
จ๋า
น้องมะลิ
มาลีคะ
ข้างหลังหน่อย
มาลีหันหลังหน่อย พี่โบถ่ายคลิปหน่อยดิ
ยังเลย
พี่ยูน
หน่อยค่ะ
เป็นคลิปไปเลยเป็นคลิปไปเลยแนวนอนถ่ายไว้อยู่ถ่ายไว้อยู่
เราก็เอาถุงใส่
นี่จ๋า
หวานค่ะ
นี่มองนี่แล้ว
ไปแล้ว
ลิลิมาลิมาลิขาเอ๊ะ มาลิน้อย เป็ดไหนเป็ดน่ารักไหม เป็ดน่ารักเปล่า พ่อขา เป็ดน่ารักไหม พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
ใครใช้แบต
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยค่ะ
มานอน
เรียบร้อยมากค่ะลูก เรียบร้อยมากค่ะลูก กุลสตรีที่สุด
หาใครนะ
หาใคร
หาปายุ
หาไป
หาปายุ นี่ปายุอยู่นี่ เร็วนี่ปายุอยู่นี่
ยิ้มหวานหน่อยสิคะ
ลิจ๋า หาใคร
จ๋า มาลิมาลิ พายุหาพายุเหรอลูก หาพายุ
นั่ง ระวังระวังมือระวังมือ
พายุพายุเรียกพี่ยุพี่ยุหาพี่ยุพี่ยุหาพี่ยุ
อันนี้มานั่งนี่นั่งนี่
มานั่งรอ
มานี่นั่งลงตรงนี้แล้ว
เราต้องเอานี้
นั่งไหมคะ
มะลิ
เดินไปหาแม่จ๋าไหม
หันมาพอดีเลย
ไปหาพ่อไหมเป็ดไปให้พ่อดูไป
ส่งลูกผิดไป
ไปหาพ่อไป เอาเป็ดไปให้พ่อไปเรียกมา หาพ่อ หาพ่อหาพ่อ เอาเป็ดให้พ่อดูค่ะ
พ่อขอทางไปหาพ่อ
น้องมะลิ จ๋า หาพ่อไหม
บ๊ายบายสวัสดีสวัสดีหมูยา โกอยู่นี่นะคะ กู ว่าจะหาพัดลมเล็กๆมาให้อ่ะพ่อครู
ง่วงนอน